หงส์แดงลิเวอร์พูลหลังจากเสมอกับนิวคาสเซิล 3-3 พวกเขาจะสะดุดยาวหรือไม่ คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนไปวิเคราะห์กันนะครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปไม่ชอบ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยเลยนะ โดยเฉพาะช่องแดงนะครับ ใครถามหาผมว่าไม่ไลฟ์แล้วเหรอครับ TikTok ไลฟ์ช่องไหนนู่นนั่นนี่ไม่ต้องถามนะครับ ต่อไปติดตามช่องแดงไว้ และผมจะไลฟ์ทางช่องแดงทุกวัน 3 ทุ่มมาเจอกันได้เนาะโอเค เข้าเรื่องครับ นี่เป็นคำถามที่แบบผมถามโดนถามเยอะมากนะตั้งแต่เกมกับนิวคาสเซิลจบลงนะครับความเป็นจริงผมจะทำคลิปนี้หลายวันละตั้งแต่วันโอ้โหตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์เสาร์ยังอาทิตย์อะจนกระทั่งลิเวอร์พูลเลื่อนเตะกับเอเวอร์ตันมาแล้วนะครับคนก็ยังถามอยู่เมื่อคืนนี้ก็ยังถามครับว่าพี่ภามเนี่ยลิเวอร์พูลจะสะดุดยาวไหม จะเป๋ไหมหลังจากที่เสมอนิวคาสเซิล ความเป็นจริงอ่ะผมว่าแฟนลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องมากังวลขนาดนั้นนะครับเพราะอะไรรู้ไหม หลายๆคนนะครับบ่นเสียดายในเกมที่เสมอกับนิวคาสเซิลน่ะเหตุผลหลักๆคือเพราะแซงนำได้แค่นั้นนะถ้าไม่งั้นถ้าเราดูในรูปเกมถ้าเราดูจากการทีมที่เราไปเยือนเนี่ย การเสมอนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดเลยนะครับเพราะต้องไม่ลืมว่าฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับทีม big six ไป4ทีมนะ ซิตี้เสมอนะครับลิเวอร์พูลเสมอนะครับกับสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยชนะเลยนะสองทีมลอนดอนที่ไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คแพ้หมดนะครับ มีซิตี้ที่เสมอแล้วซิตี้เสมอนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ใช่ตอนเป๋ๆแบบนี้นะเขาเสมอนิวคาสเซิลในวันที่ซิตี้ยังอยู่ตรงหัวตารางนะครับ คุณคิดดูดิว่าการเยือนนิวคาสเซิลมันไม่ใช่ง่ายนะเซนต์เจมส์พาร์คเป็นสนามที่แบบ ใครไปเยือนแล้วยากแน่นอนครับแล้วถ้าใครดูรูปเกมอย่างที่บอกอเล็กซานเดอร์อีซักหรือหลายๆคนมันเล่นดีมากถ้าวันนั้น ไอ้จาคอบเมอร์ฟี่มันคมซะหน่อยนะหลุดไปตั้งรอบ2รอบได้โอกาสจากการเปิดของอีซักได้โอกาสหลุดเดียวถ้าเขาคมผมว่าแม่งลิเวอร์พูลถึงขั้นแพ้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ ความเป็นจริงผมจะบอกคุณว่าไม่ต้องกังวลตั้งแต่ก่อนที่อาร์เซนอลแล้วก็ซิตี้จะลงสนามเจอกับพาเลซแล้วก็ฟูลแลมด้วยซ้ำและคุณดูดิ ซิตี้อ่ะ เจอพาเลซก็สะดุด อาร์เซนอลเจอฟูลแลมสะดุด ทำไปทำมาแทนที่แฟนลิเวอร์พูลจะคิดว่าตัวเองจะสะดุดหรือไม่คุณดูดิ เชลซีเองโอเคเกมรุกดีนะครับถ้าไม่ได้เกมรุกช่วยเนี่ยเชลซีเผลอๆไม่ชนะเหมือนกันนะเพราะนั้นวันนี้ ทีมที่มาตรฐานดีกว่าเพื่อนคือลิเวอร์พูลนี่ผมไม่ได้พูดเอาใจนะไม่ได้พูดเอาใจคุณแนนนี่สำหรับเสื้อตัวนี้ด้วยนะครับแต่ มันคือเรื่องจริงเลยวันนี้ก่อนที่คุณจะมากังวลว่าลิเวอร์พูลจะสะดุดยาวไหม นี่คุณยังไม่ได้แข่งนะ ซิตี้และอาร์เซนอลจี้คุณมาได้แค่แต้มเดียวมีแค่เชลซีทีมเดียวที่จี้มาหาคุณได้และเชลซีก็ยังตามคุณอยู่4แต้ม ถ้าเอาตามมาตรฐานความแพ้กับการสะดุดเชลซีสะดุดง่ายกว่าลิเวอร์พูลอีกเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลและนาทีนี้ครับแฟนลิเวอร์พูลสบายใจได้ถึงตรงนี้นะผมมองว่าเชลซีได้ลุ้นแชมป์ก็จริงครับแต่ลึกๆแล้วด้วยเกมรับแบบนี้ด้วยมาตรฐานแบบนี้แล้วโค้ชแบบ ยังต้องจูนอะไรเล็กน้อย แต่เว้นแต่พวกเขาจะเสริมแบบหนักๆ เช่นกองหลังตัวท็อปๆในช่วงมกรานะ ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลถึงบั้นปลายจะถึงแชมป์อาร์เซนอลนี่แทบจะหมดหวังแล้ว ผมว่าการตามลิเวอร์พูลขนาดนี้ด้วยมาตรฐานในฤดูกาลนี้ที่แย่กว่าเดิมเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปอาร์เซนอลด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลตามไม่ทันซิตี้เอง ผมว่าตามยากมากนะครับ ไม่อยากจะตัดซิตี้ออกนะ แต่อย่างที่ผมบอกครับ พวกเขาตามลิเวอร์พูลยากมาก จะมองเห็นโอกาสก็คือเชลซี แต่เชื่อว่าเชลซีก็คงไม่ทันนะครับ แฟนลิเวอร์พูลเชื่อผมเถอะฤดูกาลนี้ยังไงพวกคุณก็ถึงแชมป์นะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามทุกช่องทางของภามอยากคุยให้ด้วยนะ